ทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์เอเชีย แพ้แบบน่าเสียดาย สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ทีมชาติไทยผลงานยังไม่ดีขึ้นนะครับพ่ายให้กับอุซเบกิสถานไป สองต่อสาม เซต หล่นชิงที่ สิบห้า ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ในการแข่งขัน พี พี ที วี วอลเลย์บอลชาย เจ วี เอ ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สนามฟูนาบาชิอารีนาเมืองจิบะ ประเทศญี่ปุ่น รอบจัดอันดับที่ สิบสามถึงสิบหก นะครับ ระหว่างทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับ ทีมชาติไทยพ่ายให้กับซาอุดิอาระเบียในเกมล่าสุด ทำให้หล่นมาแข่งขันในรอบนี้ พันจ่าอากาศเอก ทิติรัตน์กาดอุดม หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับ จัดผู้เล่นนำโดย อัศนพันธ์ จันทจร ชัยพิพัฒน์บัวเกต ธนทัศน์ทวีรัตน์ เอกวีบางศรี ยศพลวัฒนะ และมนตรีพ่วงลิฟนะครับ ในการแข่งขันเซตแรกทั้งสองทีมเล่นได้อย่างสูสี แต่เข้าช่วงกลางเกมอุซเบย์เริ่มทำแต้มนำห่างไป สิบหกต่อสิบ นะครับ แต่ทว่าไทยยังเร่งเครื่องในช่วงท้ายตามตีเสมอได้ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ สุดท้ายยังเป็นทีมไทยที่พลาดกันเองในแต้มดิว อุซเบย์เอาชนะไปได้ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก ขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เซต พอมาถึงเซตที่สองนะครับ ทั้งคู่ยังเล่นได้อย่างสูสีตั้งแต่ต้นเกม ไปจนถึงช่วงกลางเกม สกอร์อยู่ที่ สิบสี่ต่อสิบสี่ อุซเบย์เริ่มทำเกมได้ดี นำไปก่อน ยี่สิบต่อสิบเจ็ด แต่ทีมชาติไทยยังตีเสมอได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด รวมไปถึงช่วงท้ายยังได้เปรียบเรื่องเกม ในการบล็อกของไทยเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ตามตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เซต พอมาถึงเซตที่สามเกมทั้งสองทีมยังทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่ในช่วงต้นเกมนะครับ เสมอกันที่ เก้าต่อเก้า และ สิบสี่ต่อสิบสี่ แต่ทว่าอุซเบย์ได้เกมลุกที่ดี บวกกับข้อผิดพลาดของทีมชาติไทย อุซเบย์นำไปก่อน ยี่สิบต่อสิบห้า นะครับ รวมไปถึงในช่วงท้าย อุซเบย์ทำได้ดีกว่า และแน่นอนกว่าในเกมลุกก่อนที่จะเอาชนะไทยไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า พลิกกลับมานำ สองต่อหนึ่ง เซต มาถึงเซตที่สี่นะครับ ต้นเกมทั้งสองทีมเล่นได้ดี แต่เข้าสู่ช่วงกลางเกม ทีมชาติไทยเริ่มทำเกมลุกได้อย่างยอดเยี่ยม นำไปก่อนนะครับ แต่ว่าอุซเบย์ก็มาตีเสมอได้ สิบแปดต่อสิบแปด แต่ในช่วงท้ายหนุ่มไทยยังกลับมาทำเกมลุกได้อย่างเด็ดขาด และเกมบล็อกที่ดี เอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นะครับ เสมอ สองต่อสอง เซต ต้องตัดสินในเซตสุดท้ายนะครับ มาถึงเซตสุดท้ายนะครับ อุซเบย์ออกตัวได้ดีนำไป สามต่อศูนย์ แต่ไทยก็ยังตีเสมอได้ สามต่อสาม และกลับมาทำผลงานได้ดีกว่านำไปก่อน แปดต่อเจ็ด รวมไปถึงช่วงเปลี่ยนแดน ไทยยังทำได้ดีกว่านำไปก่อน สิบเอ็ดต่อเก้า แต่ทว่าอุซเบย์ตามตีเสมอ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด และนำไปก่อน สิบสองต่อสิบเอ็ด แต่ทั้งสองทีมยังทำแต้มเสมอกันที่ สิบสี่ต่อสิบสี่ ทั้งสองทีมผลัดกันทำแต้มในแต้มดิวนะครับ เสมอไป สิบแปดต่อสิบแปด แต่ช่วงท้ายทีมชาติไทยพลาดกันเอง จากเกมลุกทำให้อุซเบกิสถานชนะไป ยี่สิบต่อสิบแปด นะครับ สรุปผลการแข่งขัน อุซเบกิสถานชนะไทย สามต่อสอง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อสิบแปด นะครับ อาคอจอน โซบิรอฟ นะครับ ของอุซเบกิสถานและชัยพิพัฒน์บัวเกต บีหลังของทีมชาติไทยทำแต้มสูงสุดเท่ากันนะครับ ในเกมนี้คนละ สามสิบ คะแนน รองลงมาก็เป็นอนุชพรหมจันทร์หัวเสาของทีมชาติไทยที่ทำไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน หนุ่มไทยพ่ายไปในอีกเกมนะครับ และหล่นไปแข่งขันในรอบชิงอันดับที่ สิบห้า โดยจะรอพบกับผู้แพ้ระหว่างฮ่องกงและคูเวตนะครับ แข่งขันในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา ส่วนอุซเบกิสถานนะครับ ผ่านเข้ารอบชิงอันดับที่ สิบสาม รอพบกับผู้ชนะระหว่างฮ่องกงและคูเวต แข่งขันในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในวันเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลนะครับ ที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ